แต้วให้คำแนะนำแบบนี้ หลังใหม่ดาวิกาเครียดหนักจนถามหาวิธีรับมือ นางเอกสาวใหม่ดาวิกาไม่ทนอีกต่อไป ฟาดกลับคนแซะเรื่องคลั่งผอม บูลลี่รูปร่าง เจ้าตัวถึงกับประกาศลั่น ฉันรักในหุ่นของฉัน ควรเคารพและควรยอมรับในความแตกต่าง ล่าสุด ใหม่ได้โพสต์ขอคำแนะนำวิธีการจัดการพวกคอมเมนต์แย่ ผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวบอกว่า เราอยากถามวิธีการจัดการและรับมือกับคอมเมนต์แย่ๆ หรือคนที่มีพลังลบจากทุกคน ช่วยแนะนำในคอมเมนต์ข้างล่างหน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ และใหม่ยังเข้ามาคอมเมนต์อีกว่า เรากำลังอยู่ให้เส้นทางการที่จะเรียนรู้การไม่สนใจให้มากขึ้น หรือเรียกสั้นๆว่าช่างแม่ง สนใจแต่คนที่ใหม่รักและรักใหม่ และจะดูแลคนเหล่านี้ให้เต็มที่ ด้านเพื่อนๆคนบันเทิงเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจเพียบ เช่นแต้วณฐพรบอกว่า ถ้า mindset เราคือผู้ให้ จะไม่มีใครเอาอะไรไปจากเราได้ รวมทั้งความรู้สึกดีๆ ที่เรามีให้ตัวเราเอง ใหม่เป็นผู้ให้มาตลอด ทุกความตั้งใจในงาน รวมถึงการมีวินัยในการดูแลตัวเอง ไม่มีใครรู้จักคุณค่า และการต่อสู้ของใหม่ในทุกๆวัน ว่าต้องเจอกับความยากอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นเริ่มจากเห็นใจพวกเขาก่อน และให้อภัยค่ะ กอดกอดกอดนะ ซึ่งทางด้านของใหม่ก็เข้ามาตอบกลับบอกว่า มันดีมากๆ ขอบคุณค่ะพี่แต้ว อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ